สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่สอดต้อนรับประธานแม่บ้านมหาดไทยที่เดินทางมาเป็นประธานเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2564 ค่ะ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทันรัก สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่สอดพร้อมคณะ ร่วมให้การต้อนรับ นางสลิสาพิรมรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2564 โดยมีนางฐานิตหลำคำพัฒนาการอำเภอแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีคณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกระดับของอำเภอแม่สอด เข้าร่วมงานวันสตรีสากลกันอย่างพร้อมเพรียง ด้วยวันที่ 8 มีนาคมของทุกปี เป็นวันสตรีสากล กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้เล็งเห็นความสำคัญของสตรี และได้ส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรสตรีจัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนคณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกระดับ ได้แสดงความรู้ ความสามารถ ความสามัคคี โดยเข้าไปมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชนได้แก่ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เช่น กิจกรรมเอามื้อสามัคคี การปลูกพืชผักสวนครัว การช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสสตรีและครอบครัว การส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทย ผ้าไทยใส่ให้สนุก และกิจกรรมอื่นๆ